อืม
เย้ ชาวบ้านชนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เย้ เข้ามาเข้ามา
อ่าโอเคครับใช่
ใช่
พูดได้เฉพาะตอนที่เวลา
ห้ามส่งเสียงห้ามกรี๊ดด้วย
ห้ามพูด พูดได้เฉพาะตอนที่ discuss กันพอมีคนตายแล้ว
ห้ามห้ามห้ามด้วย
ห้ามอะไรนะ
ห้าม
อ้าวไหนบอกว่าห้าม <gasps> ไหนไง
อันเนี้ยเนี่ยโอเคห้ามพูดแล้วแม่ไม่เล่นเหรอ
แม่เขาจะถ่ายวิดีโอ
ไม่เล่นเล่างอน เล่นเล่นแป๊บแป๊บหนึ่งโดนดีดออก
โดนดีดออกเองกลับเลยอันนี้แค่ just kidding นะ
ใครจะเป็น impostor นะ อายองุ่น ฟ้าหรือเอิญ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
I see now I see a run
เฮ้ย
in the direction of Papa.
สีเขียว
ไม่ใช่
ใช่สีเขียวสีเขียวมุดท่อไม่ทันใช่ไหม
งั้นต้องมีคนปลอมตัว ไม่ใช่แล้ว
อ้าวไม่ใช่เอิญนะ is dead เหรอ
ใช่
Papa I I go with I I go with I
มุดท่อไม่ทันเหรอ
กำลังจะมุดท่อ
ป๊าป๊าโบเลย
โอเค
คือยังไงไหนลองเล่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง
คือกำลังจะมุดท่อฆ่าเสร็จแล้วกำลังจะมุดท่อ
แล้วโหวตตัวเองกับคนอื่นเลย
I want to win ไง I love
โอ้ยไม่สนุกนะดูสี่คน
เอาใหม่ ไม่เออมันน้อยแม่เข้ามา
แม่บอกแล้วไงว่าให้เปิดเป็น Public มันไม่สนุก
ก็แม่ก็เข้ามา
พับอีกคนหนึ่งมา
ไม่ใช่ป๊าป๊าใช่ปะ
ป๊าป๊าว่ะ
Again and again
โอเค
อุ้ยเราชวนถามป๊าป๊าด้วยอะ
ซีเรียสมากครับแต่ละคนป๊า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 ชอบเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครแป๊บ
เฮ้ย นัดหรือไทย where are you
ไม่ต้องบอก
ไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูด พี่อุ่น
ใช่ ไม่ต้องพูดเลย
I don't kill you Don't worry I promise
quest อะไรเนี่ย ยืดต้นไม้
เดินเดิน
quest ยืดต้นไม้
ๆมี
ต้องทำ quest แล้วไง
มีใครโดนฆ่าแล้วบ้างคะเนี่ย
ยังไม่มีค่ะ
โอ้ impostor อ่อนนะ
อ่อนมาก
อุ้ย
ตายแล้วเขาแค้น
อุ้ย
ปลาแค้นน่ะ
ทำไม impostor เร็วมาก ทำไม
ไม่เร็ว
เร็ว
normal normal
ไม่ normal ไม่ปกติ
อืม
ปกติ
ไม่ปกติ
กำลังจะกระโดดกลับเลยนะ
เป็นวิญญาณซะละ เหลือนัทนิชาคนเดียว
ไหนไหนไหน
อืม อันนี้รสวาซาบิเหรอ
อร่อย
จริง
ตรงนี้
ใกล้ยังใกล้ยังใกล้ยังเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย
อุ้ย
เย้
ท่อหาท่อไม่เจอ.